สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ถึง ยี่สิบสาม กันยายน โดยเป็นการดูดวงในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมนะ คือวันที่ สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ และสำหรับชาวกันและชาวส่อง แอนย้ำอีกครั้งเหมือนทุกคลิปนะคะ การจัดทำคลิปแบบนี้เป็นการจัดทำโดยใช้พลังงานรวม พลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงส่วนตัวที่จัดทำขึ้นมาเพื่อคุณหรือเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาดูคลิปแล้วรู้สึกว่าไพ่แสดงพลังงานหรือเรื่องราวของคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าดูแล้วรู้สึกว่าตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยเกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเข้ามาดูแล้วถึงแม้จะรู้สึกว่าตรงกับคุณมากๆก็อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรในชีวิตจริงของคุณนะ เพราะว่านี่คือการดูดวงแบบทั่วไปไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ เอาล่ะสำหรับครึ่งหลังของชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะ พลังงานของคนรอนะคะ ชัดเจนมากนะ เปรียบดังคุณอุบลนะคะ ที่รอความรักมาเป็นร้อยปีนะคะ บางท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ไพ่พลังงานหลักของคุณคือสองไม้นะคะ มีสามไม้มาประกบด้วยนะคะ คือ คุณรอ ไม่ว่าจะรออะไรก็ตาม รอความชัดเจนจากคนที่คุณรักนะคะ รอคนที่คุณรักติดต่อมาหา ไม่ว่าจะเป็นคนรักใหม่ คนรักเก่า คนรักในปัจจุบันที่อยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างจังหวัดอำเภอนะคะ หรือว่าจะเป็นคำตอบจากคนที่คุณแอบรักแอบชอบแล้วคุณพยายามแสดงท่าทีของคุณให้เขารู้ไปแล้ว และคุณก็รอว่าเขาจะตอบกลับมาแบบไหนนะคะ สำหรับพลังงานหรือความรู้สึกที่แอนได้เนี่ย ที่จริงแล้วคุณเห็นไพ่นะคะ คุณน่าจะ รู้เลยนะคะ The Sun อยู่ตรงนี้ The Hierophant อยู่ตรงนี้ สองถ้วยอยู่ตรงนี้ Ace of Wands นะคะ อยู่ตรงนี้นะ คือเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ ดีมากๆสำหรับความรักอะชาวราศีกันนะ ถ้าเมื่อก่อนที่คุณเคย ประสบพบเจอกับปัญหาอะไรมาก็ตาม ช่วงนี้คือช่วงฟ้าเปิดนะคะ สำหรับชาวราศีกันบางท่านทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายแล้วสำหรับความรักของคุณนะ การเริ่มต้นใหม่รอคุณอยู่ ถ้าคุณเคยเจ็บช้ำ เลิกเสียใจร้องไห้นะคะ move on นะคะ คนรักที่ดีมารอแล้วนะคะ ถ้าคุณมัวแต่ร้องไห้ไม่สวยนะคะ ลุกขึ้นแต่งหน้าโสดอย่างเฉิดฉายนะคะ สิ่งดีๆกำลังมารอแล้ว ทิ้งความรู้สึกเดิมไปนะคะ สำหรับใครที่กำลังรอคนรักที่อยู่ห่างไกลติดต่อกลับมาหาอีกไม่นานค่ะ คุณจะได้คำตอบ แปดไม้อยู่ตรงนี้นะคะ คุณจะได้ข้อความ คุณจะได้เมสเสจ คุณจะได้คำตอบนะคะ คุณจะได้ปฏิกิริยาตอบรับจากเขา ซึ่งค่อนข้างจะเป็นไปในทางบวกนะคะ หรือสำหรับใครก็ตามที่เฝ้ารอนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง ความรักรอเข้ามาทักทายคุณอยู่แล้วค่ะนะคะ จะมาพร้อมกับ passion ที่ร้อนแรงนะคะ อาอาจจะเป็นคนรักที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่ลักษณะของเขาจะสดใสเหมือนเด็กๆนะคะ หรือว่า จะเป็นคนที่เฝ้ารอความเข้มแข็ง หลุดพ้นจากความรักที่แย่ๆ แน่นอน Strength อยู่ตรงนี้ คุณจะกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง คุณจะกลับมาเป็นคนคุมเกมอีกครั้ง คุณจะกลับมาเป็นคนที่สามารถใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว เอาชนะความรู้สึกในใจคุณแล้วกลับมาเข้มแข็งได้อีกครั้งหนึ่ง คุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่คุณควรทำ ไม่ว่าเวลานี้คุณต้องเผชิญกับอะไรก็ตามนะคะ อีกไม่นานนะคะ คุณจะรู้ว่าอะไรที่คุณควรทำ เส้นทางไหนที่คุณควรจะมุ่งไปนะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ และสำหรับ ใครก็ตามที่รอข่าวดีเรื่องการแต่งงานหรือการ มีลูกนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ ที่จะเร่งทำแต้มทำคะแนนนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์มีบุตรได้เพราะเดอะซันอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ ไพ่แห่งความโชคดี ความรักมาอยู่กับคุณตรงนี้แล้วค่ะ ชาวกันนะ เลิกร้องไห้เสียใจนะคะ แต่งตัวสวยๆหล่อๆออกไปสู่โลกภายนอกไปรับแสงแดดยามเช้าได้แล้วนะคะ อุดอู้อยู่แต่ในห้องจะเจอใครนะคะ ทำไมไม่เจอใครสักที ก็คุณอยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในห้อง อยู่เก็บตัวเอง อยู่แต่ในความมืดนะคะ ออกไปสู่โลกภายนอกทำตัวให้สดใสนะคะ ไปรอรับพลังงานดีๆ จากใครก็ตามที่จะเข้ามานะคะ พลังงานของธาตุไฟค่อนข้างแรงนะ สำหรับชาวราศีกันเมษสิงห์ธนูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทำจิตใจให้สบายนะคะ แอนรู้สึก รู้สึกเป็นบวกมากๆกับไพ่ของคุณนะ ชาวกันนะคะ ใน ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมนะ เป็นไพ่ที่เปิดมาแล้วนั่งยิ้มเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานบวกนะคะ คืออยากให้คุณได้รับพลังงานนี้เหมือนกันนะ ชาวกันอยากให้คุณมีความสุขยิ้มได้ในช่วงนี้นะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาหาคุณนะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กัน ไพ่ Oracle นี้เนี่ยนะคะ Wisdom of the Oracle นะ เป็นไพ่ Oracle ที่แอนทดลองใช้มาสักพักหนึ่งละ ในจำนวน สองสาม สำรับที่แอนซื้อมา แล้วแอนรู้สึกว่าหลังจากที่ทดลองมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย แอนคุยกับเขารู้เรื่องที่สุดนะคะ คุยกับไพ่ชุดนี้รู้เรื่องที่สุด ก็เลยเอามาใช้กับพวกคุณนะคะ เริ่มมาใช้กับพวกคุณในช่วงครึ่งหลังนี้เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าชาวกันคุณได้ไพ่อะไรนะคะ ไพ่ Oracle ต้องการบอกอะไรกับคุณนะ โอ้ว้าว Serendipity ค่ะ ชาวกันนะคะ คุณแน่นอนเลยโชคดีกำลังจะมาทักทายคุณแล้ว นะคะ เป็นโชคดีที่คุณจะไม่คาดฝันด้วย นะ เอ่อ เป็นโชคดีในแบบที่จะเข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ ไม่ทันคาดคิดด้วยซ้ำนะคะ เป็นความโชคดีที่สวรรค์เนี่ยเหมือนรอโอกาสที่จะให้คุณมานานแล้ว และนี่คือเวลาที่คุณจะได้รับ โอ้ มันเป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ แล้วมัน มันไปในทิศทางเดียวกับไพ่ทาโร่จริงๆอ่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่าเราคุยกับไพ่ชุดนี้รู้เรื่องที่สุดนะ อ๋อ อย่างให้ชาวกันนะคะ คนไหนที่มีความสุขอยู่แล้ว คุณเตรียมตัวเลยนะคะ ความสุขที่คุณเฝ้ารอคอยอยู่นะ มันจะ หรือความสุขที่คุณมีอยู่ตอนนี้มัน double ขึ้นไปแน่นอน หรือใครที่กำลังทุกข์อยู่ จะเป็นไปได้ยังไง ความสุขจะเข้ามาหาฉันยังไงในสภาพแบบนี้ ก็เพราะคุณคิดแบบนั้นนะคะ คุณถึงไม่เคยมองเห็นความสุขที่มันเข้ามา บางครั้งมันเข้ามาแล้ว แต่คุณยังมองไม่เห็น เพราะว่าคุณมีแต่พลังงานลบอยู่ในใจนะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวกำจัดพลังงานเก่าไปรอรับโชคดีที่จะเข้ามา โชคดีเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาในรูปแบบเหมือนกันทุกคนนะ บางครั้งมันเข้ามาแตกต่างกันนะคะ อยู่ที่คุณจะรับรู้มันได้แบบไหนนะ แต่ว่าแน่นอนนะคะ พลังงานของชาวกันในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมเป็นบวกมากๆนะคะ เป็นบวกมากๆนะ ในเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ ว้าว ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวกันในช่วงนี้ด้วยนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ อิ่มเอมใจกันไปเรียบร้อยนะคะ แล้วยังไงเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ